สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูปุ๋ยค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาชวนเด็กๆฝึกอ่านคำประสมสระอู พยางค์เดียวง่ายๆเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านกันนั้น เรามาทำความรู้จักกับสระอูกันก่อนนะคะ สระอูมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเด็กๆและจะถูกนำมาเขียนไว้ข้างล่างตัวพยัญชนะแบบนี้ค่ะ สระอูจะอ่านออกเสียงว่าอู เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ มีเทคนิคมาฝากค่ะ ทำปากจูสิคะเด็กๆ อู อีกหนึ่งรอบนะคะ อู เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวครูปุ๋ยจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน แล้วให้เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ เริ่มที่คำแรกกันเลยค่ะ คอ อู คู คำต่อไป งอ อู งู คำต่อไป ดอ อู ดูคำต่อไป ปอ อู ปู คำต่อไป รอ อู รู และคำสุดท้าย หอ อู หู ดีมากๆเลยค่ะเด็กๆ รอบที่สองให้เด็กๆพูดไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม คอ อู คู งอ อู งู ดอ อู ดู ปอ อู ปู รอ อู รู หอ อู หู เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วรอบสุดท้ายนี้ คุณครูจะขอให้เด็กๆช่วยพูดคำต่อท้ายจากคุณครูได้ไหมคะ เมื่อคุณครูพูดว่า คอ อู เด็กๆก็ตอบคุณครูว่า คู เรามาลองซ้อมกันก่อนนะคะ คอ อู เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม คออู งออู ดออู ปออู รออู หออู เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการฝึกอ่านคำประสมสระอู พยางค์เดียวในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากคำตัวอย่างที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงกันแล้ว ก็ยังมีคำที่ประสมสระอูอีกหลายคำเลย เช่นคำว่า ชู ถู ยู เป็นต้นค่ะ ครูปุ๋ยขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ